นะครับอาการก่อนทำนะครับก็ เอ่อ Everest Next Gen นะครับใส่เอ่อตัว Titanium Plus ขับสองนะครับ Bi-Turbo ขับสอง โคมไฟเป็น แอล อี ดี รุ่นตัวล่างนะครับ ใส่ไฟ Matrix ตอนนี้กดไฟสูงไม่ติด นี่ครับ ไฟสูงไม่ออกนะครับ แต่ระบบไฟอื่นปกติเดี๋ยวดูตอนแก้เสร็จนะครับ นี่นะครับ หลังจากแก้เสร็จแล้วนะครับ Everest Next Gen บา Titanium Plus Bi Turbo สี่คูณสอง ก็สามารถใช้ไฟสูงได้แล้วนะครับ นี่เลย ระบบไฟตัวท็อปนะครับ แล้วก็รวมแก้ไฟเลี้ยวนะครับ ที่เอ่อติดเร็วนะแล้วก็กระพริบในรถเร็วนะครับ อ่าแก้ให้แล้วนะครับ ข้างหน้าก็กระพริบปกตินะครับ ไม่ได้มีการ เอ่อกระพริบเป็นรัวนะครับ โอเค ยังไงวันนี้เรียบร้อยครับผม สำหรับ Everest Next Gen นะครับ Bi Turbo จากสี่คูณสองนะ เพิ่มออปชั่นระบบไฟหน้า Matrix นะครับ อันนี้เอาเป็นสเต็ปไฟสูงก่อนครับผม สวัสดีครับ